ขนาดอยู่ต่อหน้าเธอยังกล้าไปท้าส่งสายตาถ้าฉันไม่ได้มาเธอคงได้กับไอ้จัสมาแล้วไหม ฉันก็แค่แกล้งโง่หน่อยหลอกบ่อยเลยทีนี้ ไม่สงสารกันเลยคนดีทำแบบนี้มันไม่ไหว หรือว่าที่ผ่านมาแค่เสแสร้งเธอแกล้งแค่หลอกใช้ไม่ได้มีฉันตั้งแต่แรกไม่ที่เราคบกันก็แค่หลอกฟันเธอแค่คันท่าแท้ของเธอที่มันทำโสดเพราะกูแค่หมดผลประโยชน์ไม่ใช่คนโปรดไม่ต้องขอโทษแต่กูยังโกรธมึงทำให้วันนี้กูรู้สึกแย่กูจะบอกแม่กูจะเตรียมแก้มึงรอเลยเย็ดแม่ ฉันก็แค่แกล้งโง่หน่อยหลอกบ่อยเลยทีนี้ ความจริงใจสูญค่ามันอ่อนล้า